มาอาให้ โนอาเปิดก่อนเลย
ขอบคุณครับ
จะยิงก็ได้นะไม่ว่ากัน
ไม่มีแรง ว้าย กระโดดติด
ที่จะบอกจากลูกเมื่อกี้คือใหญ่กว่าไม่ต้องหนีโอเคป่ะความหมายคืออะไรใหญ่กว่าไม่ต้องหนีก็คือเมื่อกี้ที่โนอาไปตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ คืออาตัวบางกว่าอาจจะสูงพอๆกัน แต่โนอาเลือกที่จะ ถอยออกมาแล้วทำแต้มทั้งที่จริงๆโนอาเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ปะทะแล้วก็ทำแต้มได้ จริงๆแล้วมันก็ควรลากเข้ามานั่นแหละถ้าตัวใหญ่กว่าหนากว่า แล้วก็เวลาเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะ เหนื่อยเหมือนกันวะ อย่ารีบเลี้ยงบอล จริงๆเวลาเล่นหนึ่งเนี่ยเขามีเคาะบอล3ทีเขามีเคาะบอล5ทีอะไรรู้ป่ะ ประมาณนั้นแหละอ่ะ กินระยะเข้ามาก่อนถอยเข้าไปไหมถอยก็ยิงนะเมื่อกี้อาก็ยิงแม่นนะเว้ยสมมติว่าเรื่องจริงอ่ะคนยิงแม่นทำไงต้องติดถูกป่ะแต่ถ้าอาไม่ติดมาโดนยิงแล้ว อ่ะให้โอกาสแก้ตัว เวลาป้องกันนะครับ ดูว่าเขาจะเขาเรียกอะไรวะเขา ต้องบอกว่าไงดีสมมติว่าอาเลี้ยงขวา แล้ว ขาที่โนอานำขึ้นมากับนำขึ้นมาอย่างเงี้ยมีผลนะเพราะว่าอะไรเพราะเวลาสไลด์อ่ะน่าจะทิ่มเอา ไปหาดูแต่จำไม่ได้แล้วว่าถ้าเข้ามาด้านเนี้ยถ้าอาถนัดขวาเหมือนโนอาต้อง เอาขาซ้ายอ่ะถอยลงไป เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเวลาอาเข้าไปด้านเนี้ยโจมตีด้านเนี้ยที่ถนัดอ่ะโนอาสไลด์ทัน ลองโนอาลองเอาขาซ้ายนำมาดิ ขาซ้ายนำมา แล้วอาโจมตีด้านเนี้ย มันเนี่ยเห็นไหมมันจะล้มเอาเขาเรียกว่า angle breaker แต่อันนั่นแหละนั่นเป็นบทเรียนที่หนึ่ง ว้า 1-0ปล่อยให้ยิงเลยเนี่ย
วายเคาน์เตอร์ผิด
กลับมาอีกทีสู้มันไม่ได้แล้วแน่เลยเนี่ย แน่กระโดดกระโดดกระโดดง่ายจังเลยอย่ากระโดดง่าย
วาย
โอ้ยติด วายว่าไปเลย อย่ารีบจับบอลทำไมไม่เข้ามา เดี๋ยวจะสอนท่าไม้ตายบุกให้บอกให้ เวลาพี่โนอาตัวใหญ่เนาะ เวลาเปิดบอลต้องจับนี้ไว้ จับอย่างนี้เลย เพื่ออะไร เพื่อให้คนอ้างตามสมมติจับบอลปุ๊บหมุน หมุนมาปุ๊บหยอกเรียกอะไรวะยับมั้งใช่ไหมก็คือเราตัวใหญ่เราลองดูดิเราลองชูดิ บอลขนาดไหนอ่ะ ถ้าเกิดคนตัวเล็กหรือคนตัวเท่ากันมันก็ต้องบังบอลใช่ไหมเราลองหมุนควงดู อ่ะโนอามาบุกดีกว่าจะได้เป็น แต้มช่างมัน ลองดูลองควงดูเดี๋ยวอาจะบอกอะไรเลี้ยงเข้ามาก่อนดิลูกพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องควงเนาะ สมมติควงประมาณว่ามองซ้ายมองขวาจะจ่าย ควงกว้างๆเลยโนอาตัวใหญ่อ่ะ
โอ้
เราหลอกว่าจะบอยซ้ายขวาใช้ตาเล่นเอาใช้ตาเล่นจะมองไปทางนั้นแต่จริงๆวิ่งไปทางนี้ลองดู นั่น step หนึ่งนะ step หนึ่งนะ เนี่ยได้เอ้ยดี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 
ผิดเลย
ดีดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
เออ สวย
แต่ตอนลอยบอลไม่สวยเพราะโนอายังมันก็เลยไม่ได้สูงสุดแต่ fake เมื่อกี้สวย เรื่องที่หนึ่งอันนั้นเรื่องที่หนึ่งนะจำท่าตัวเองไว้นะเรื่องที่สองสมมติว่าพี่โนอามานี่ พี่โนอาไปอย่างนี้แล้วรู้สึกคนแม่งจับติดแล้วไอ้นี่ควงแล้วมาอย่างนี้ตลอดเลยมุกนี้ สมมติว่าเราควงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้โนอาไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคนกันแม่งจับติดแล้วเว้ยรู้แล้วไอ้นี่แม่งทำนี้ ให้ย้อนหลังมันเมื่อกี้พี่โนอาทำนี้ แล้วคนนี้ แต่นึงนะ เรียกชื่อเลยกันเดี๋ยวงงโนอารู้แล้วว่าอาจะเล่นมุกเนี้ยควงมาปุ๊บยัดหลอกไปอย่างนี้ใช่ไหมโนอากันทันแล้วสลับขารอแล้ว ถ้าคิดว่าอาจะไปด้านนี้ขาไหนถอยหลัง ทีนี้โนอารู้แล้วว่าไอเนี้ยต้องหลอกกูแบบนี้แน่ๆเลย ถอยหลังสลับรอแล้วสิ่งที่จะบอกก็คือ เนี้ยไปไอ้นี่จะแบบตามทันแน่นอนถูกไหม spin move แม่งเลย spin move แม่งเลยจริงๆยิ่ง spin move หรือว่า จริงๆนะ spin move อ่ะมัน